พระคุณเจ้าหลวงปู่ขาวอนาลโย พระคุณเจ้าหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งสำนักวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ชื่อว่าเพชรน้ำเอกแห่งวงพระกรรมฐาน สายพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่มีจิตใจแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น มีเมตตาธรรมเป็นเลิศ มีปัญญาธรรมที่เฉียบคม และเป็นพระอริยเจ้าที่ทรงคุณธรรมอันบริสุทธิ์ ดุจดังเพชรเม็ดงามประดับไว้ในพระพุทธศาสนาที่หาจุดตำหนิหรือรอยมัวหมองไม่มี นับตั้งแต่ท่านสละเพศฆราวาสออกบวช ตราบจนวาระสุดท้ายในชีวิต เมื่อท่านละทิ้งขันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อท่านอายุได้ เก้าสิบหก ปี คุณธรรมของหลวงปู่ยังยืนหยัด โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ใจแก่ผู้ได้พบ ได้เห็น ได้ยิน อยู่ตราบนานแสนนาน ไม่มีวันเสื่อมคลาย นึกถึงพระคุณท่านทีไรก็เกิดกำลังใจ สุขใจ และเลื่อมใสศรัทธาอย่างไม่รู้ลืม สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ได้ประทานพระลิขิตถึงคุณธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโยดังนี้ เมื่อระลึกถึงหลวงปู่ขาวอนาลโย ก็อดไม่ได้ที่จะระลึกถึงพระสังฆคุณว่า สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติตรงแล้ว ปฏิบัติถูกต้องแล้ว ปฏิบัติชอบเหมาะแล้ว จึงเกิดความเลื่อมใสเคารพ ในสุปฏิบัติ อุชุปฏิบัติ ญายะปฏิบัติ สามีจิปฏิบัติของท่าน ตั้งแต่ได้ไปกราบนมัสการท่านเป็นครั้งแรก ได้เห็น ได้เข้าไปนั่งใกล้ ได้ฟังธรรมจากถ้อยคำของท่าน พร้อมกับความรู้สึกสัมผัสจิตใจของท่าน อันเปี่ยมด้วยเมตตากรุณา จากสายตา สีหน้า กาย วาจา ที่ต้อนรับด้วยธรรมปฏิสันถานอันบริสุทธิ์ เป็นที่ประทับใจให้ไประลึกถึงและไปกราบนมัสการ ได้เห็นได้สดับธรรมรสจากท่านอีกโดยลำดับมา แม้ขันธ์ของท่านจะแตกดับไป แต่ธรรมดาของสังขาร คุณของท่านอันพึงกล่าวได้ว่า อนาลโยคุโน ย่อมดำรงอยู่เป็นที่ระลึกถึง และเคารพกราบไหว้ตลอดไป พระคุณเจ้าหลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นศิษย์ต้นของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นเคยเปิดเผยกับศิษย์ใกล้ชิดว่า หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นศิษย์หนึ่งในจำนวนสององค์ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงที่หลวงปู่มั่นยังดำรงขันอยู่ หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นชาวอำนาจเจริญ สมัยนั้นยังเป็นอำเภอขึ้นอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ท่านใช้ชีวิตฆราวาสประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวด้วยความขยันขันแข็ง จนอายุได้ สามสิบเอ็ด ปี ประสบมรสุมชีวิตถึงขั้นครัวแตก ท่านจึงหันหน้าเข้าวัด บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยตั้งปณิธานแน่วแน่ ขอยอมตายถวายชีวิตเพื่อค้นหาสัจธรรม เพื่อความหลุดพ้น ดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาด้วยความเพียรและอดทนอย่างยิ่งยวด ลูกศิษย์ใกล้ชิดเล่าว่า ในอดีตชาติ หลวงปู่ขาวท่านเคยเป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาล ท่านสร้างบารมีธรรมมาไม่น้อย ควรจะบรรลุอรหัตผลในชาตินั้น แต่บังเอิญท่านเป็นพระภิกษุหนึ่งในห้าร้อยที่อยู่ในกลุ่มของพระเทวทัต กว่าจะได้มาเป็นศิษย์อยู่ในสำนักพระตถาคตจึงเนิ่นช้าไปสักหน่อย ต้องมาสร้างบารมีต่อจนบรรลุพระอรหันต์ในชาติปัจจุบัน ตามประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านบรรลุธรรมสูงสุด คือพระอรหันต์ หมดสิ้นกิเลส เข้าสู่สอุปทาทิเสสนิพพาน ที่บ้านหลงคอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วเดินทางกลับอีสานในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ใช้ชีวิตพระธุดงค์อยู่ตามป่าเขา แสวงหาความวิเวก และโปรดญาติโยมในภาคอีสานตอนบน แถบจังหวัดสกลนคร หนองคาย อุดรธานี และฝั่งประเทศลาวอยู่หลายปี หลวงปู่ได้ธุดงค์ตามสันเขาภูพาน มาถึงถ้ำกลองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานีในสมัยนั้น เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ได้ก่อตั้งวัดถ้ำกลองเพลขึ้น พัฒนามาจนเป็นวัดกรรมฐานที่สำคัญ และท่านก็ได้พำนักประจำที่วัดแห่งนี้จนสิ้นอายุขัยในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่ขาวอนาลโย ได้เป็นศิษย์ติดตามปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น ในท้องที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่หลายปี หลวงปู่มั่นได้ธุดงค์แสดงวิเวกอยู่แถบอำเภอพร้าว ราวห้าปี ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วเดินทางกลับเพื่อโปรดลูกศิษย์ลูกหาในภาคอีสาน ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่มั่นเคยพักจำพรรษาที่วัดร้างป่าแดงบ้านแม่กอย ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นอกจากนี้ท่านยังเคยแวะเวียนไปปักกลดภาวนาที่บริเวณวัดร้างแห่งนี้หลายครั้ง ยิ่งกว่านั้น วัดร้างป่าแดงยังเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นใช้เป็นที่ประชุมอบรมธรรมแก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระธุดงค์ ซึ่งแยกย้ายกันอยู่พักภาวนาในที่ต่างๆ ที่ไม่ห่างไกลกันนัก พอเดินไปมาถึงกันได้ หลวงปู่ขาวอนาลโยก็เป็นศิษย์อาวุโสท่านหนึ่งที่เคยไปพักภาวนาและรับการอบรมธรรมจากหลวงปู่มั่นที่วัดร้างป่าแดงแห่งนี้พร้อมกับบูรพาจารย์องค์อื่นๆมีหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชอบหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมหลวงปู่พรหมเป็นต้น หลวงปู่มั่นเคยเล่าให้ศิษย์ฟังว่าบริเวณวัดร้างป่าแดงเคยเป็นถิ่นเก่าของท่านในอดีตชาติ ซึ่งชาติหนึ่งท่านเคยเกิดเป็นหมูป่าหากินอยู่บริเวณนี้ถูกพรานฆ่าตายมาในชาติปัจจุบันท่านจึงมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ วัดร้างป่าแดงได้ถูกทิ้งร้างไปนานได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นวัดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่หลวงปู่มั่นจึงได้ตั้งชื่อวัดว่าวัดป่าอาจารย์มั่นตั้งอยู่ที่บ้านแม่กอยตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อจำรัดจิระวังโส รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าอาจารย์มั่นได้นำคณะศรัทธาญาติโยมร่วมกันสร้างพระมหาธาตุมณฑปอนุสรณ์บูรพาจารย์เพื่อเป็นอนุสรณ์และที่สักการะแด่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและบูรพาจารย์ที่เคยพำนักปฏิบัติธรรมณสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ ชาติภูมิของหลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นคนอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันคือจังหวัดอำนาจเจริญ นามเดิมของท่านคือขาวโครถาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ปีชวด ณ บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ บิดาชื่อพั่ว มารดาชื่อรอด นามสกุลโครถา หลวงปู่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเจ็ดคน เป็นชายสามหญิงสี่ โดยหลวงปู่เป็นลูกคนที่สี่ มีพี่น้องเรียงลำดับคือ หนึ่ง นางวัน สอง นายบุญจันทร์ สาม นางหนูแดง สี่ หลวงปู่ขาวอนาลโย ห้า นายกาวาว หก นางหลอด เจ็ด นางไหล สมัยเป็นฆราวาส หลวงปู่มีอาชีพทำนาและค้าขาย ท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียร มีนิสัยซื่อสัตย์สุจริต โอบอ้อมอารีกับญาติมิตร เพื่อนฝูง และผู้เกี่ยวข้องดีมาก ใครๆก็รักชอบคบค้าสมาคมด้วย ชีวิตครอบครัว เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี บิดามารดาก็จัดให้มีครอบครัว ภรรยาชื่อนางมี มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน บุตรคนหัวปีเป็นชาย ชื่อคำมี ได้ออกบวชตามหลวงปู่ และติดสอยห้อยตามหลวงปู่ จนกระทั่งสุดท้ายมาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล จนถึงมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบห้า บุตรคนที่สองชื่อนายหลีโครถา เป็นผู้ที่มีศรัทธาทางศาสนา ได้ติดตามมาปฏิบัติและถวายอาหารบิณฑบาตหลวงปู่เป็นประจำ ส่วนบุตรสาวของหลวงปู่ก็ถือสมณธรรมบวชเป็นชี ชื่อแม่ชีสา ทั้งบุตรชายและบุตรสาวของหลวงปู่ ได้ถือข้อวัดปฏิบัติตามตัวอย่างที่ดีของหลวงปู่ ด้วยการเข้าหาวัดปฏิบัติธรรม ด้วยความสงบสงัดเป็นที่ตั้ง ไม่ชอบความวุ่นวายกับเรื่องต่างๆของชาวโลก